คำนำ เหนื่อยนักพักใต้ร่มมณฑารพ เดิมเป็นคอลัมน์ตอบปัญหาชีวิตชื่อคอลัมน์ใต้ร่มมณฑารพ ตีพิมพ์ในนิตยสารกุลสตรี ตั้งแต่ฉบับที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง แปดร้อยเก้าสิบแปด ในวงเล็บ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก่อนคอลัมน์ใต้ร่มมณฑารพเป็นคอลัมน์ศาลาธรรมโอสถ ซึ่งเมื่อรวมเล่มใช้ชื่อ ร้อยแปดปัญหาชีวิต และได้เปลี่ยนอีกครั้งเป็น รู้อย่างนี้เป็นคนดีตั้งนานแล้ว ชื่อสุดท้ายนี้เป็นที่ชื่นชอบของท่านผู้อ่านทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียน วัยทำงาน หรือวัยพักผ่อน การตอบปัญหาในใต้ร่มมณฑารพก็คล้ายๆกับในศาลาธรรมโอสถ คือจะนำธรรมะมาแก้ปัญหาพร้อมกับแนะนำผู้ถามให้ปฏิบัติ เพราะลำพังรู้ธรรมะไม่สามารถแก้ทุกข์ได้ จะต้องปฏิบัติด้วย จากการตอบปัญหา พบว่าผู้เขียนถามมาบางท่าน มีทุกข์หนักหนาสาหัสมาก มากจนผู้ตอบอ่านไปน้ำตาไหลไป ตัวอย่างเช่น ปัญหาของคุณขันตีเป็นต้น บางท่านก็เขียนมาอย่างต่อเนื่อง เช่นคุณดวงพร ซึ่งได้ตอบแล้วในบทที่ สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ และยังตามมาต่อในคอลัมน์ร่มพระศรีชินบัญชร ซึ่งลงพิมพ์เป็นบทบทในกุลสตรีอยู่ขณะนี้ ในการพิมพ์รวมเล่ม เพื่อนสนิทของข้าพเจ้าคืออาจารย์อุบลสุขสบาย แนะนำว่าไม่ควรลงชื่อสกุล เพราะหนังสือจะอยู่ไปอีกนาน เกิดลูกหลานของผู้ถามปัญหามาอ่าน ก็อาจจะเกิดความรู้สึกไม่ชื่นชอบ ข้าพเจ้าจึงได้พยายามไม่ลงชื่อสกุล แต่หากเป็นพี่น้องเพื่อนฝูงที่สนิทกัน ก็จะลงชื่อสกุลให้ด้วย โดยเฉพาะเวลาอ้างถึงครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้าจะลงชื่อสกุล เพราะเป็นวิธีหนึ่งที่ข้าพเจ้าจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน ขออนุญาตเรียนไว้ในที่นี้เกี่ยวกับเรื่องคาถาเมตตามหานิยม ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งหลวงพ่อพระธรรมสิงหบูราจารย์ จรันทิตะธัมโม ท่านจะกล่าวถึงบ่อยๆและข้าพเจ้าก็มักจะนำไปอ้างบ่อยๆในงานเขียน ไม่ว่าจะเป็นคอลัมน์ตอบปัญหา หรือในธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็ตาม คาถาดังกล่าวคือ เมตตาคุณนางอรหังเมตตา ซึ่งถ้าดูตามหลักไวยากรณ์บาลีถือว่าไม่ถูกต้อง ที่ถูกจะต้องเขียนว่า เมตตาคุณนางอรหังเมตตา แต่หลวงพ่อท่านจะพูดแบบข้างต้น ข้าพเจ้าจึงแก้เป็น เมตตาคุณนางอรหังเมตตา เพื่อให้ถูกต้องตามไวยากรณ์บาลี เสร็จแล้วก็เกิดความไม่สบายใจว่าไปเปลี่ยนของท่าน จึงเรียนปรึกษาอาจารย์วงศกรเพิ่มผล เพื่อนร่วมงานซึ่งจบปริญญาธรรมเก้าประโยค อาจารย์วงศกรตอบว่า คาถาไม่จำเป็นต้องถูกไวยากรณ์ และยังบอกอีกว่า บรรดาปริญญาทั้งหลายที่ชอบทำคาถาให้ถูกไวยากรณ์ก็เลยไม่ขลัง ข้าพเจ้าจึงกลับมาใช้เป็น เมตตาคุณนางอรหังเมตตา ตามเดิม หวังว่า งานเขียนชิ้นนี้คงได้รับความนิยมจากท่านผู้ที่สนใจใฝ่ธรรมทั้งหลาย และขอท่านจงเจริญในธรรมสัมมาปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สุจิตราอ่อนค้อม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า